บรรยากาศตลาดเช้าเนาะครับเนาะ บ่าวจุก็มาตลาดเช้าคู่มื้อแล้วเนาะครับ แต่ว่ากับมีค่อยได้ลงคลิปให้เบิ่งกับตลาดเนาะครับเนาะ เพราะว่ามาฟ้าวซื้อของ แล้วก็ฟ้าวเมืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยมีค่อยได้ลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ก็จะทางเข้าตลาดครับผมเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ มีซุ้มกาแฟด้วยนะครับ มอคโคน่านะครับ นี่นะครับผม ก็ทางเข้ามาก็จะนี่นะครับ มานี่ก็นี่ครับ ตลาด แม่ค้าขนมหวานคือเก่านะครับ <laughs> อันนี้ก็ปาท่องโก๋นะครับเนาะ ทางเข้ามานะครับ นะครับ แม่ค้าขนมหวาน เนี่ยก็จะมี ยามเช้าก็จะมีขนมหวานอันนี้นะครับ ขาย อันนี้ <laughs> แม่ค้า นี่นะครับ ลงไปพูดกับ มันกับมีได้เหลือนะครับเนาะ ของก็มีค่อยหลายอันนี้ดอก นี่นะครับ มะฮุ่งนะครับ นี่ครับ แผงก็จะบ่ค่อยมีนะครับเนาะ แผงน้อยนะครับ ก็จะโล่งเลยนะครับเนาะ เห็นไหมครับ ของคู่มื้อนี้มันก็มีค่อยหลายเนาะครับผมเนาะ นี่ครับ แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับ ขนมหวานอีกเจ้าหนึ่งกับแม่ค้า <laughs> เจ้าเก่าเจ้าประจำกันนะครับเนาะ อันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ครับ อันนี้นะ ขนของแล้วนะครับ บ่าวจุก็จะขนของไว้นำเนาะครับเนาะ ก็จะซื้อของไปพร้อม ลงไปข้างล่างก็จะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับผมเนาะ เพราะว่าของก็จะเหลือน้อยแล้ว ได้เวลาเนาะครับ ก็จะขนของแล้วนะครับ นี่นะครับ ซื้อของเอาปรุงไว้ ปรุงไว้แล้วก็ขนทีหลังแนวนี้นะครับเนาะ นี่นะครับผม ก็จะ เดี๋ยวขออนุญาตขนของก่อนนะครับ นี่นะครับ ของเต็มมือนะครับ ไปครับ ก็จะเอาไปไว้ที่รถเนาะครับเนาะ ขนของไป นี่ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะ ยามเช้าๆ ก็ตลาดอำเภอพรรณานิคมนะครับเนาะ จังหวัดสกลนคร นี่นะครับ ขึ้นไปนี่ก็จะเป็นทางออกแล้วเนาะครับผม นี่ครับผม เนาะ ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนละกันเนาะครับผมเนาะ สำหรับเช้านี้ก็